สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณพือใบนาด ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ วี วี ไอ พี โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า แสดงว่าการขึ้นสืบของกู้ภัยคนนี้ คนที่แบกร่างน้องลงมาจากเขา และส่งโรงพยาบาล ให้การเบิกความแบบไม่มีสะดุด จากประสบการณ์ที่เป็นกู้ภัยมาเป็นสิบปี สภาพศพเป็นยังไง เหตุการณ์ขณะนั้นเป็นยังไง เขาทำอะไรกับศพบ้าง ซึ่งล้วนแล้วเป็นประโยชน์อย่างมาก จากนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ขึ้นสืบ สิ่งที่แม่น้องต้องทำก็คือ เข้มแข็ง เปิดใจรับฟัง รับเห็น ในสิ่งที่ไม่อยากเห็น ถึงแม้จะพยายามเลี่ยงมานาน เพราะความเป็นแม่ ที่ไม่อยากรับรู้ ไม่อยากเห็น ว่าลูกของเราตายสภาพไหน ทรมานขนาดไหน เพราะมันทรมานใจแน่ๆสำหรับคนเป็นแม่ แต่เราก็ต้องเข้มแข็ง จะได้รู้ว่า คนคนหนึ่งที่มันทำกับเด็กได้ขนาดนั้น มันคือสัตว์เดรัจฉาน ที่สิงอยู่ในร่างคน แสงสว่างก็เริ่มสว่างขึ้นทุกที ถึงแม้ว่ามันจะยาวนาน แต่แสงสว่างที่ปลายทาง สว่างไสว สวยงามเสมอ ทุกวันนี้เดรัจฉานสองตัว ก็ทุกข์ทรมาน แบบเห็นได้ชัดล่ะ ตัวผู้ พยายามกบเกลื่อนด้วยการทำตัวไม่ให้อยู่นิ่ง ต้องทำโน่นทำนี่ อยู่ตลอดเวลา เพราะในหัวสมอง ครุ่นคิดอยู่เสมอ สมองสั่งการอยู่ตลอด เพราะความเครียด ตัวเมียจะทำดีดา หัวเราะเหมือนคนปัญญาอ่อน เหมือนตัวเองมีความสุข ทั้งที่จริงในใจ กลัวจนฉี่จะราดเหมือนกัน แต่ต้องยอมรับว่า ตัวเมียมันนิ่ง มันเหี้ยม ไม่แพ้ตัวผู้ เผลอเผลอเหี้ยมยิ่งกว่า สู้ๆเพื่อน้องชมพู่ ความยุติธรรมอยู่ไม่ไกล พรือขอเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างสา คือเก่า ส่วนทางด้านของแม่น้องชมพู่ก็ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในชุมชนช่อง YouTube แม่น้องชมพู่ แฟมิลี่ หลังจาก ที่ได้ออกมาจากศาล โดยแม่น้องชมพู่ได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า ขอบคุณพี่ชายที่แสนดีที่พาน้องลงเขา และช่วย ในหลายๆเรื่องจนพามาส่งถึงบ้าน แทบจะไม่ได้กินได้นอนช่วยแม้ไม่ใช่ญาติไม่รู้จักกันมาก่อนจิตอาสาที่ทุ่มเท ไม่โม้ว่าทำดีแค่ไหน ไม่เคยบ่นว่าไม่มีคนชื่นชม ทำความดีโดยไม่เคยร้องขออะไรตอบแทน ขอบคุณที่เซฟน้องอย่างดี ต่อไปนี้ทุกอย่างจะเป็นความทรงจำที่ดี ที่ครั้งหนึ่งทีมกู้ภัยธงแดงได้เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวเรา ซึ้งใจในความทุ่มเท และเสียสละ ขอบคุณทุกท่านแฮชแท็กกู้ภัยธงแดงมุกดาหาร หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า กราบขอบคุณทีมกู้ภัยธงแดงมุกดาหารมากๆค่ะ ทุกท่านสุดยอด ชื่นชมค่ะน้องชมพู่ตัวน้อยคงมองมาจากสวรรค์ ทุกคนที่เข้ามาช่วยน้องช่วยครอบครัวน้อง ตบมือรัวๆให้ทุกคนจ้า ความจริงก็คือความจริง นางฟ้าตัวน้อยมองและยิ้มอยู่บนฟ้า เราคนหนึ่งที่ติดตามมาตั้งแต่แรกๆคนดียังมีในสังคมอีกมากมาย ที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน ได้ทำดีก็มีความสุขในใจเราแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาช่วยเหลือ คดีเด็กหญิงที่ไร้เดียงสาคนหนึ่ง ในเขตภูเหล็กไฟ ให้ได้รับความยุติธรรมค่ะ ขอชื่นชมในน้ำใจจิตอาสาของน้อง วันนี้ฟังส้มโอพูดแล้ว นึกสงสารพ่อแม่น้องชมพู่มากๆคนเลวมันพูดเบี่ยงประเด็น ทำให้หลายๆคนเข้าใจพ่อแม่น้องผิด ขอบคุณที่พาน้องกลับบ้าน น้ำตาจะไหลอีกนิดเดียวนะแม่สาอีกนิดเดียว เป็นกำลังใจให้นะคะ ใจเราดีทุกอย่างก็ดี คนดีทำดีไม่เคยหวังสิ่งตอบแทนทำด้วยใจ น้องเป็นนางฟ้าตัวน้อยใครที่ได้ช่วยน้อง และไม่ทำร้ายครอบครัวของน้อง นางฟ้าตัวน้อยคงจะปกป้องคุ้มครองคุ้มภัยให้ค่ะ แสดงว่านอกจากที่จะช่วยนำน้องลงมาแล้ว วันนี้คงมีอะไรที่สื่อออกมาในแนวที่ดีอย่างแน่นอน ลุ้นข่าวดีสำหรับคดีน้อง จากชาวบ้านกัมพูชาด้วยค่ะแม่ ความดีที่พี่ๆกู้ภัยได้ทำให้น้องชมพู่ได้กลับบ้าน มาหาพ่อแม่พี่สาวเขาได้ เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่แล้วค่ะ ขอบคุณในความดีที่มีความยุติธรรม ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ทุกทุกคน ทุกสิ่งอย่าง ดีใจแทนแม่สานะ ขอบพระคุณทีมกู้ภัยธงแดงมุกดาหาร ทุกทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ขอบุญรักษา คุณพระคุ้มครองค่ะ เห็นโพสต์ของแม่สาแล้วรู้สึกดีใจมากๆ ขอให้แม่สาสู้ๆ พี่ธงแดงจะอยู่ในความทรงจำของพวกเรา ขอบคุณ อาสากู้ภัยและอาสาสมัครทุกท่าน ในวันนั้นๆ ที่พาน้องสู่อ้อมกอดครอบครัวเป็นครั้งสุดท้าย น้องชมพู่เป็นเด็กที่มีบุญค่ะ แม่น้องชมพู่ต้องการความยุติธรรม แบบสมบูรณ์ค่ะ น้องเป็นเด็กบริสุทธิ์ ฉะนั้นต่อสิ่งที่นางฟ้าตัวน้อย ขอให้รับได้ คือรับความจริงค่ะแม่น้อง สู้ๆนะคะ เพื่อนางฟ้าตัวน้อยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ทีมกู้ภัยทุ่มเททุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ให้กับครอบครัวผู้สูญเสีย ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วล่ะแม่